สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเดี่ยวนะครับ น้องมาดไปงานการกุศลที่ศาลนะครับ วันนี้เราจะสอนกันเรื่อง 10 เหตุผลที่ผมเนี่ย หยุดทาน Omega3 จากปลาทะเลนะครับ หรือบางคนก็อาจจะรู้จักในเรื่องของ Fish oil เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรา แชร์ broadcast เรียกเพื่อนๆก่อนนะครับ เพราะเพื่อนหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมาแล้วนะครับ วันนี้มาก่อนเวลานิดนึง เดี๋ยวมี ไปธุระสำคัญอีก วันนี้แบบว่า rush hour มากนะครับ โอเค เรา broadcast แล้วนะครับ ใครอยู่ใน LINE นะครับ SIDRTAM นะครับ ก็จะมีการ broadcast บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึงนะครับ ภาพกระตุกไหมนะครับ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าระบบ run แล้วนะครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวดูสิ กระตุกไหม โอเค 10 เหตุผล อ้าว สระอุหายไปนะครับ เอ๊ะ ผมไปพิมพ์ยังไง สระอุหายไปนะครับ เหตุผลสระอุหายไป เดี๋ยวเติมหน่อยนะครับ เดี๋ยวบางคนจะหาว่าผมตก ภาษาไทยนะครับ แอบดูนิดนึง อันนี้ตกทุกอันไหม ตกทุกอันเลยนะครับ เพราะว่า broadcast มาจากที่เดียวกัน รอผมสักครู่นะครับ แก้สระอุหน่อย แต่จะแก้ได้แค่2ที่เองนะครับ มีมือถือแค่2เครื่องนะครับ โอเคนะครับ ตำแหน่งที่ยังไม่ได้แก้น่าจะเป็น YouTube นะครับ เดี๋ยวค่อยตามแก้ทีหลังนะครับ โอเค เราเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันสั้นๆนะครับ ใครมีคำถามก็ ฝากไว้ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้กับเราไปพร้อมกัน โอเคนะครับ โอเคนะครับ สินมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง 10 เหตุผลที่ผมนะครับ เปลี่ยนจากการทานน้ำมันปลานะครับ แล้วหยุดทานเลยนะ ก็คือตอนนี้ไม่มีน้ำมันปลาเป็นอาหารหลักนะครับ ด้วย2เหตุผลก่อนเนาะนะครับ ที่เอาเปลี่ยนเนี่ยเป็นเหตุผลจากแฟนๆด้วยนะครับ แฟนๆบางท่านบอกว่ากินปลาไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่นบางคนทานมังสวิรัติ บางคนมีข้อห้ามทางศาสนา ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ผมก็เลยมาศึกษาเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ใช้ Omega3 จากพืช เอ้ย ถ้าเราไม่ใช้ Omega3 จากปลา เราใช้อย่างอื่นได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าผมก็รีเสิร์ชแล้วก็ตกลงกันในทีมวิจัยแล้วว่า งั้นเราเอา Omega3 จากพืชแล้วกันนะครับ พืชเนี่ยก็มี Omega3 อยู่เยอะมากๆเลยนะครับ น้ำมันชนิดนู้นชนิดนี้นะครับ เราเลยหา the best the best ก็คือสูงสุดเลยครับ สูงสุดของ ที่เราจะสามารถหาได้แบบประสิทธิภาพดีสุดเลยนะครับ คือ เอาเป็น Omega3 จากพืช ที่ชื่อว่า ALA นะครับ ชื่อเต็มมันคือ Alpha Lipoic Acid นะครับ ALA นะครับ ตลอดไลฟ์นี้ผมจะพูดเป็น ALA นะจะได้สั้นนะครับ ALA เนี่ยจริงๆได้จากน้ำมันพืชหลากหลายชนิดนะครับ แต่ว่าน้ำมันที่ผมดูและมีปริมาณ ALA เข้มข้นที่สุด นะครับ แล้วก็หาเป็นเกรดออร์แกนิกได้ง่ายด้วยนะครับ คือการนำ ALA จากน้ำมันเมล็ด flaxseed นะครับที่เราเรียกว่าเมล็ด flax นั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาจะใช้คำว่า flaxseed หรือว่าเมล็ด flax นั่นเองครับคำถามคือทำไมผมถึงตัดสินใจเลยว่าโอเคมันเหนือกว่า Fish oil หรือน้ำมันปลาตรงไหนนะครับอ่ะข้อ1เลยนะครับ สิ่งที่มันเหนือกว่าก็คือ ตัวนี้มันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าพูดเล่นๆก็คือครอบจักรวาลคำถามคือทำไมถึงครอบจักรวาล เพราะว่าโดยปกติแล้วอะวิตามินหรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระบางชนิดจะละลายในไขมัน บางชนิดจะละลายในน้ำดังนั้นหมายความว่าถ้ามันละลายในน้ำมันก็จะอยู่ในหลอดเลือดเราได้ดีถูกต้องไหมครับ แต่ถ้ามันละลายในไขมันมันจะเข้าไปที่สมองได้ไปต่อต้านอนุมูลอิสระที่สมองได้นะครับคำถามก็คือ ทำไม ALA ถึงเป็นตัวเลือกของผมเลย เพราะว่า ALA เนี่ยละลายได้ทั้งในน้ำและละลายได้ทั้งในไขมัน ดังนั้นหมายความว่า ALA เนี่ยเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระทั่วร่างกายได้เลย ตรงไหนมีเลือดไปถึงตรงนั้นมี ALA ไปถึงนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันสามารถผ่าน เขาเรียกว่า blood brain barrier หรือว่าตัวกรองที่ไม่ให้สารบางอย่างเนี่ยเข้าไปในสมองได้นะครับ แล้วเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระที่สมองด้วย ดังนั้น Omega3 จาก Fish oil ก็ดีครับ แต่ตัวมันยังไม่เด่นเรื่องการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อป้องกันมะเร็ง มันจะเด่นในเรื่องของการที่มันเอาไว้ไปบำรุงสมองนะครับ และเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆ แต่พอผมเปลี่ยนเป็น ALA เนี่ย ALA ตัวมันจะทำได้ 2 คุณลักษณะเลย คือข้อ1นะครับ มันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระครอบจักรวาล และตัวมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปผ่านที่ตับนะครับ ตับเราก็จะเปลี่ยนเป็น Omega3 ได้ด้วย ดังนั้นเวลาที่เราทาน Omega3 จาก Fish Oil เราจะได้ Omega3 อย่างเดียว แต่ถ้าเราทาน Omega3 จาก ALA เราจะได้ 2 อย่างนะครับ ได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระครอบจักรวาลด้วย และได้ Omega3 โดยการเปลี่ยนแบบธรรมชาติด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับ ที่ผมชอบเพราะว่าตัว ALA เนี่ยมันมีความสามารถนะครับในการรีไซเคิลให้วิตามินอื่นน่ะทำงานได้นานขึ้นผมยกตัวอย่างก่อน สมมุติถ้า ไมโครโฟนผมนะ สมมุตินะ ถ้าไมโครโฟนผมเนี่ยมันเป็นวิตามินซี ปกติวิตามินซีเวลามันทำหน้าที่ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ มันจะเหมือนมีมือหนึ่งนะครับ ไปจับกับ อนุมูล อิสระที่มันลอยอยู่ในกระแสเลือด แล้วตัวมันก็จะทำงานไม่ได้ ต้องถูกขับออกทางปัสสาวะพอทุกคนฟังถึงจุดนี้ก็จะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ เวลาที่สารต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดใดก็ตามทำงานแล้วตัวมันก็จะหมดความสามารถไป แต่ ALA ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย ALA จะเข้าไปช่วยทำให้วิตามินชนิดนี้กลับมาทำหน้าที่ในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้อีกนะครับ เราไม่พูดถึงกลไกลึกๆ แต่ว่าพูดง่ายๆคือมันสามารถรีไซเคิลนะครับทำให้วิตามินชนิดต่างๆ หรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดต่างๆเนี่ยสามารถรีไซเคิลตัวเองนะครับกลับมาต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นรอบที่ 2 รอบที่ 3 นะครับ ดังนั้นพอเราเข้าใจจุดนี้ปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อ ALA เนี่ยนอกจากตัวมันในข้อที่ 1 เป็นสารต่อต้านอนุมูล อิสระแล้ว ข้อ 2 คือมันยังช่วยทำให้ วิตามินชนิดอื่นๆนะครับสามารถกลับมาทำงานได้อีก เช่น สมมุติว่าวิตามินซีทำงานได้ครั้งเดียวก็จะทำงานได้มากกว่า 1 ครั้ง วิตามิน E กลูตาไทโอน โคเอนไซม์ Q10 พวกนี้มันจะกลับมาทำงานครั้งที่ 2 ได้อีกนะครับ มันก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเราทาน ALA ไปตัวเดียวเอง แต่ว่าปรากฏว่าทำให้ร่างกายเนี่ยเหมือนกับ ไปเพิ่มประสิทธิภาพของสารต่อต้านอนุมูลอิสระในวิตามินอื่นๆ ที่เราทานจากอาหารได้อีกด้วยนะครับ มันก็เลยมีความเจ๋งเป็นข้อที่ 2 นะครับอ่ะข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 คือเขาบอกว่ามันสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย อ้าวหลายคนก็บอกว่ามันเกี่ยวอะไรกันด้วย ตัวมันเป็น Omega3 ไม่ใช่เหรอ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำตาลนะครับเขาบอกว่าตัว ALA เนี่ยมันไปช่วยทำให้ เซลล์ต่างๆในร่างกายตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนี่ยดื้อต่ออินซูลินน้อยลง หรือแปลอีกง่ายๆก็คือมีความไวต่อฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้น ดังนั้นคนที่กำลังจะเป็นเบาหวาน หรือคนที่เป็นเบาหวานแล้ว ทานนูวิทเข้าไปแล้วมี ALA เป็นส่วนประกอบเนี่ยตัว ALA เนี่ยมันก็จะไปช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าคนยังไม่เป็นเบาหวานคือไปป้องกัน เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานแล้วช่วยทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย ง่ายขึ้นนะอันนี้คือเหตุผลนะครับ ข้อ 3 นะ แล้วข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 เนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องที่เกี่ยวกับ ปลายประสาทอักเสบต่างๆ เช่น บางคนมีอาการชาไปมือไปเท้า บางคนมีอาการชาเนื่องจากเป็นเบาหวาน มี บางคนมีอาการชาเนื่องจากว่าอายุมากแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เริ่มมีอาการชาไปมือไปเท้า ตัวนี้ ALA มันจะลดอาการชานะครับ หรืออาการปลายประสาทอักเสบได้ ดังนั้นใครก็ตามที่ มีอาการชาหรือมีอาการเจ็บแป๊บๆตามผิวหนัง เนื่องจากปลายประสาทอักเสบนะครับ ALA ช่วยได้นะครับ ข้อ 5 นะครับ เขาพบว่าตัว ALA เนี่ยมันเนื่องจากตัวมันสามารถเปลี่ยนไปเป็น Omega3 ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันเปลี่ยนไปเป็น Omega3 ได้ตัว ALA เนี่ยทานเข้าไปมันเลยช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจกับหลอดเลือดตีบได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะโดยปกติแล้วอะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยมีคอเลสเตอรอลนะครับชนิดเลวแล้วกัน ที่เราบอกว่าคอเลสเตอรอลไม่ดีหรือ LDL เนี่ยเพิ่มขึ้น LDL ตัวนี้มันก็จะไป เกาะกับผนังหลอดเลือดทำให้เกิด plaque พอมันเกาะปุ๊บมันก็จะทำให้หลอดเลือดผนังหลอดเลือดค่อยๆตีบ ทำให้รูนะครับผนังหลอดเลือดมันหนาขึ้นเนาะมันก็เลยทำให้รูเนี่ย รูของหลอดเลือดมันค่อยๆตีบลงตีบลงตีบตีบตีบลงได้ ดังนั้นตัว ALA เนี่ยมันเป็นลดการอักเสบ ดังนั้นพอตรงไหนการอักเสบลดลง โอกาสที่คอเลสเตอรอลจะไปเกาะกับหลอดเลือดก็จะลดลงด้วย แล้วตัวมันเนี่ยพอมันทำให้หลอดเลือดเนี่ย อักเสบน้อยลงคอเลสเตอรอลไปเกาะน้อยลง มันก็เลยช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบนะครับอ่ะกระโดดมาข้อ 6 นะครับ ข้อ 6 เขาพบว่าแบบนี้ เขาบอกว่าเวลาที่เราทาน ALA เข้าไปนะครับ ตัว ALA เนี่ยมันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ออกฤทธิ์ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ดังนั้นคนที่ทาน ALA เข้าไปนะครับ เวลาแสงแดดมาตกกระทบบนใบหน้า ปกติจะเกิดฝ้ากระได้ง่าย หน้าดำได้ง่ายใช่ไหมครับ ตัว ALA เนี่ยมันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่อยู่บนผิวนะครับทำให้ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยเนื่องจากแสงแดด ลดโอกาสการเกิดจุดด่างดำฝ้ากระได้ ดังนั้นคนที่ทาน ALA นะครับที่อยู่ในนูวิทเนี่ยนอกจากบำรุงสมองดวงตาระบบประสาทแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้ ผิวของเราเนี่ยโอกาสเกิดฝ้ากระนะครับหน้าดำเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโดยปกติแล้วกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะทำงานได้แค่ครั้งเดียวในร่างกาย สมมุติว่าตับเราผลิตกลูตาไทโอนขึ้นมาเนาะกลูตาไทโอนเนี่ยปกติมันจะช่วยลดเม็ดสีผิวส่วนเกิน แต่พอเราอายุมากขึ้นกลูตาไทโอนมันผลิตได้น้อยลง คนส่วนใหญ่ก็จะผิวคล้ำได้ง่าย แต่พอเราทาน ALA เข้าไปนะครับ ALA จะเข้าไปให้กลูตาไทโอนเนี่ยทำงานนะครับได้มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้น ก็เลยทำให้ ตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสได้ดีกว่าคนที่ไม่กิน ALA นะครับ ส่วนข้อ 8 มันมาด้วยกันเลย เนื่องจากโดยปกติแล้วกลูตาไทโอนเนี่ย ด้วยตัวของมันเนี่ยที่เราผลิตจากตับเนี่ยมันมีหน้าที่เขาเรียกเป็น chelating ก็คือช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกาย พอเราทาน ALA เข้าไปทำให้กลูตาไทโอนที่ตับทำงานได้ดีขึ้น ก็จะสามารถขับโลหะหนักอย่างเช่น พวกปรอทตะกั่วสารหนู ยาปราบศัตรูพืชต่างๆพวกนี้มันจะถูกขับออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะเพราะว่ากลูตาไทโอนทำงานได้ดีขึ้น และโชคชั้นที่ 2 ALA เนี่ยเป็น ตัวที่สามารถช่วยขับโลหะหนักออกได้ด้วย ดังนั้น ALA นะครับมีประโยชน์มา 7 ข้อและข้อที่ 8 ยังช่วยล้างพิษขับโลหะหนักออกได้ด้วย ดังนั้นการทาน ALA อ่ะไม่ได้แค่บำรุงสมองดวงตาระบบประสาทนะครับ ช่วยทำให้ ผิวเนี่ยเกิดฝ้ากระได้ช้าอย่างเดียว มันยังช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกายได้ด้วย ส่วนข้อ 9 นะครับ มันช่วยยับยั้ง เขาเรียกว่าสารต่างๆในร่างกายที่เกี่ยวกับการอักเสบพูดง่ายๆคือมันลดการอักเสบในร่างกายได้ดังนั้นใครก็ตามที่ทาน ALA อย่างต่อเนื่องโอกาสที่จะเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เราเรียกว่า NCD ก็จะลดลงนะครับข้อ 10 ข้อสุดท้ายคือมันช่วยบำรุงสมองแล้วก็ช่วยทำให้การทำงานของสมองดีขึ้นนะครับโดยปกติ ALA เนี่ยที่ผมทานอยู่จะทานในนูวิทเนี่ยนูวิทจะหน้าตาเป็นกระปุกแบบนี้นะครับนะกระปุกแบบนี้ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานนูวิทเป็นประจำเราจะได้ ALA ALA ก็จะไปช่วยบำรุงสมองนะครับทำให้สมาธิในการไลฟ์สดแบบนี้ทำให้สมาธิในการทำงานสมาธิในการขับขี่รถนะครับดีขึ้นแล้วมันก็ส่งผลระยะยาวถ้าเราทานต่อเนื่องร่างกายได้ ALA ALA เปลี่ยนเป็น Omega3 Omega3 ที่ร่างกายเราเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยก็จะไปบำรุงสมองดวงตาระบบประสาททำให้โอกาสสมองเสื่อมน้อยลงโอกาสความจำเสื่อมน้อยลงโอกาสจอประสาทตาเสื่อมน้อยลงนะครับโอกาสเป็นปลายประสาทอักเสบต่างๆก็น้อยลงด้วยนะครับสรุปได้10ข้อนะครับถ้าใครฟังทันนะครับย่อสรุปให้เพื่อนๆได้เลยนะครับผมอ่ะโอเควันนี้มาให้ความรู้สั้นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมีกิจธุระต่อนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยอย่างเช่นเมื่อเช้านี้ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าแฟนเพิ่งเป็นหลอดเลือดสมองตีบอยู่แล้วก็คุณหมอให้ยาตัวหนึ่งชื่อโคลพิโดเกลนะครับเป็นยาเกี่ยวกับ ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดลิ่มเลือดนะ คำถามคือเขาควรจะทานอะไรดีนะครับผมก็บอกไปแล้วว่าโอเคถ้าเกิดว่ามีโคลพิโดเกลแล้วนูวิทอาจจะไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามันออกฤทธิ์ซ้ำซ้อนกันเราก็อาจจะไปทานพวก astaxanthin ไปทาน นิวซีบีเพราะว่ามันมีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีแล้วผมก็แนะนำต่อว่าอย่าลืมทำกายภาพบ่อยๆนะถ้าเกิดว่าข้างไหนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงให้ทำกายภาพบ่อยๆแล้วใน3เดือนแรกเนี่ยมันจะไปกลับไปกระตุ้นที่สมองครับทำให้สมองที่เกิดจากหลอดเลือดตีบแล้วมีเซลล์สมองบางส่วนมันตายไปเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวดีสุดนะครับใน3เดือนแรกนะครับสวัสดีจันทนานะครับสวัสดีพี่ธัญการนะครับสวัสดีวิไลรัตน์สวัสดีวิภานะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับโอเคใครมีคำถามเพิ่มเติมฝาก ข้อความไว้ได้นะครับส่วนใครก็ตามอยากทานนูวิทแบบผมนะครับนูวิทโดยปกติแล้วกระปุกจะหน้าตาแบบนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับมีส่วนประกอบด้านหลังองค์การอาหารและยารับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติแล้วเราจะมีราคาเต็มอยู่790กับราคาพิเศษ2กระปุก 1,300 อันนี้ก็พิเศษแล้วกันนะครับสอบถามแอดมินได้นะไม่ขายในไลน์แล้วกันนะครับก็ไปสอบถามแอดมินได้ว่าถ้าสนใจนูวิทนะครับก็พิมพ์ว่าสนใจนูวิทเนาะแล้วก็สอบถามแอดมินใน inbox ได้นะครับโอเครักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ ชอบดูแลสุขภาพนะครับไม่อยากเป็นโรคไม่อยากป่วยไม่อยากไปโรงพยาบาลนะครับแนะนำว่าตัวเรานะครับเราทุกคนเลยนะไม่ว่าเราจะเรียนอะไรมาก็ตามเราคือหมอที่เก่งที่สุดนะครับเราเท่านั้นที่รู้ประวัติของตัวเองเราเท่านั้นที่รู้ว่าเรากินอะไรเราออกกำลังกายตอนไหนเราดื่มน้ำวันละกี่ลิตร เราเท่านั้นที่เป็นหมอที่เก่งที่สุดนะครับดังนั้น เรามีหมอ ทั้งประเทศไทยตอนนี้ก็ประมาณ 30,000 คน เป็นคนให้คำปรึกษานะครับเวลาที่เราเจ็บป่วยแต่ถ้าเราสามารถดูแลตัวเองได้เราจะไม่จำเป็นต้องกินยาตลอดชีวิตก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรารักษาตัวเองจนกระทั่งเรานะครับ สุขภาพแข็งแรงดังนั้นเราเป็นหมอที่เก่งที่สุดนะครับพิมพ์ไว้นะครับจะได้เตือนใจตัวเองว่าเราคือหมอที่เก่งที่สุดแล้วพอเราเป็นหมอที่เก่งที่สุดเราดูแลตัวเองครับเพื่อเราจะไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตรักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ พี่วิภาบอกว่าทานนูวิทอยู่ค่ะเยี่ยมเลยนะครับใครทานนูวิทอยู่ก็ทานเพื่อป้องกันโรคสมองนะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับทานเพื่อป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะครับทาป้องกันนะครับไม่ให้เกิดฝ้ากระได้ง่ายนะครับนะแล้วก็ทานเพื่อขับโลหะหนักด้วยนะครับนะ พี่อภิรดีบอกว่าคุณหมอมีน้ำมีนวลขึ้นครับอาจจะมีแก้มนิดหน่อยครับช่วงนี้ก็เริ่มเล่นเวทแล้วนะครับเริ่มกินเยอะนะครับขอบคุณมากเจอกันไลฟ์หน้าครับ